โฟกัสละ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชร Unproductive Channel อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆถอดคีย์บอร์ดออกมา lube กันนะครับ เดี๋ยวฟินจะมาอธิบายให้เพื่อนๆดูว่าในการ lube คีย์บอร์ดเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ ทำออกมาแล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ โอเค การ lube คีย์บอร์ดเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
หนึ่งเลยก็คือพู่กัน2แบบแบบปากแบนแล้วก็แบบปากแหลมอย่างนี้ 2แบบนี้
โอเค
แล้วก็2คือที่เปิดสวิตช์ อันนี้ เป็นแบบนี้ และอย่างสุดท้ายก็คือเจลบี
โอเค
ก็จะมี3ประเภท เพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยเราจะมี3องค์ประกอบด้วยกันก็คือ1ตัวสวิตช์2 stem 3แล้วก็คือ สปริง
โอเค เยอะมาก ต้องบอกเลยครับ EP ที่แล้วเรานี่แค่ประกอบก็เหนื่อยกันมากแล้ว กินเวลา 2-3 ชั่วโมง ทำกันอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งอะไรทั้งสิ้น
งั้นเราก็ต้องเริ่มจากการแกะ
เดี๋ยวการ lube เนี่ยมันคือการทำอะไรครับ
คือการลดแรงเสียดทาน คือทำให้มันลื่นขึ้น ให้มันมีเสียงที่มันแปลกใหม่
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
แจ๊บนั่นเสียงอะไรครับ
เสียงจระบีครับ
อ๋อ คือ
ตัดออกอยู่แล้ว
เราก็ต้องใส่ เราก็ต้องทาในปริมาณที่พอเหมาะ เสียงมันจะออกมาเป็นอีกเสียงหนึ่งแบบที่ คือมันแล้วแต่คนนะ บางคนก็อาจจะไม่ต้อง lube ก็ได้ เพราะชอบเสียงที่มันมีมาให้อยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะ lube เพื่อที่จะให้มันมีเสียงอีกแบบหนึ่ง
คือการ lube ของชาวคีย์บอร์ดเนี่ยคือเพิ่มความลื่นด้วยหนึ่ง
ใช่นุ่ม
แล้วก็
ลื่น
จะทำให้เสียงมันเปลี่ยนไป
ใช่
มันจะแน่นขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค แล้วก็ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนครับ
ก็เอาสวิตช์ออกมาเพื่อทำการแกะสวิตช์แล้วก็ทำการ lube เลย
ต้องรื้อหมดนี่เลย
ใช่ รื้อใหม่หมดเลย
โอเค
ก็คือเอาแคปออกให้หมด
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราอาจจะกระโดดข้ามไปดูตอนที่มันรื้อเสร็จแล้วกันครับ อันนี้มันน่าจะยาวนานมาก โอเค ตอนนี้นะครับเราเลาะ keycap กันออกมาหมดแล้ว แต่ว่ามีสวิตช์บางส่วนหลุดออกมาด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะเลาะสวิตช์ต่อ เราต้องถอดออกมาให้หมดเพื่อแกะทีละอันออกมา lube นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวสวิตช์ทั้งหมดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนถัดไปนี่คือเราต้องทำอะไรกันต่อครับเนี่ย
ก็แกะตัวสวิตช์นี้วิธีการแกะก็คือใช้อันนี้เขาเรียกว่าที่แกะสวิตช์ โดยการเอานี้ใส่เข้าไปมันจะมีจริงๆมันจะมีเขาเรียกว่าฟันมันอะที่ล็อกไว้อยู่ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวง้างฟันมันให้หลุดออกจากกันมันจะเป็นสองส่วน บางทีก็ใส่เข้าไป
เราต้องใส่ด้านไหนเนี่ย มันมีด้านไหม
มี เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่
โอเค เอาเขี้ยวมันใส่เข้าไป
เขี้ยวมันใส่เข้าไปกดลงไป ปึ๊บ
เฮ้ย
เนี่ยมันก็จะง้างออกมา
อ๋อแค่กดลงไปให้มันง้างแล้วก็เสร็จเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ ไอชิ้นนู้นไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้อันนี้มันสำหรับอีกสวิตช์หนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันครับ นี่ต้องทำไงเดี๋ยวผมลองทำดู
มันจะมีเขี้ยวอยู่
ด้านไหนก็ได้ฮะ
ไม่ด้านไหนไม่ได้
อ๋อ
ก็อันนี้ก็ต้องอยู่ฝั่งที่มัน
แล้วฝั่งเนี้ยหรือว่าสลับฝั่งนี้โอเคได้
ก็คือ ได้ กดเข้าไปตรงๆมันก็จะง้างออกจากกันแล้วเห็นไหม
อ้าวก็หลุดเลยเหรอ
ก็ มาดึงด้วยมืออีกทีนึงก่อน
เฮ้ยโอเคจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ก็คือจะมีสปริงมี stem จะเป็นสีขาว
โอเค อันนี้เรียกว่า stem เป็นตัวที่ยึดกับ keycap นะครับ แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าอะไร housing อ่ะหรือเคสหรืออะไร
อันไหน
เนี่ยสีฟ้าเนี่ย
อันนี้สวิตช์เนี่ยเรียกสวิตช์เลย
โอเคตัวสวิตช์แล้วด้านในก็จะมีเป็น เหมือน สปริงหรือโลหะ
เป็นโลหะ
ไม่ใช่โลหะ เป็นกลไกของสวิตช์ด้านในนะครับ โอเค แล้วถัดมาเราก็จะมา lube เจ้าตัวสวิตช์นี้กัน
ลูป
โดยที่ วิธีการ lube นี่ทำยังไงครับ
เราจะใช้เจลบี3ชนิดเนาะ
โอเค
อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเจลบี แล้วก็ ทำการปาดมัน ปึ๊บ แล้วเราก็จะมาท
อ๋อทาทั้ง4ด้าน
ารอบๆแล้วก็ทาข้างใน
โอเค
ประมาณนี้
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา lube สวิตช์ทุกสวิตช์แต่ว่าเราจะกระโดดข้ามไปเลยให้เพื่อนๆได้ดูตอนที่เสร็จแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะสวิตช์ทั้งหมดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมเจ็บมือมาก หลังจากที่
ลูปเสร็จแล้วด้วย
ถอดสวิตช์ออกไปเป็นน่าจะเป็น100สวิตช์ครับ
ไม่ถึง
เหนื่อย บอกเลย
90 สวิตช์
ในคลิปเนี่ยอาจจะดูเหมือนเร็วแต่เราทำกันจริงๆนี่ผมว่าน่าจะมี1ชั่วโมงครับมันเหนื่อยมากแล้วก็เรามีกัน4คนด้วยนอกจากจะถอดสวิตช์แล้วเรายัง lube สวิตช์เราแบ่งงานกันเป็นทีมเรา lube สวิตช์แล้วก็ทาจระบีให้ตัว stem เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ต่อไปเราก็จะทำการ lube ตัว stabilizer ก็คือตรงพวกนี้ครับ ก็คือต้องแกะออกมาก่อน
หรือใหม่อีกแล้ว
<laughs> ใช่
โอ้ยเพิ่งต่อเสร็จตะกี้ โอเคครับเพื่อคนดูเรามันเริ่มรื้อกันเลย
โอเค
ไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย อ่ะไป ตอนผมถอดสวิตช์นะครับเหมือน ตัวสวิตช์มันจะเป็นพลาสติกที่มีความคมมีมุมแหลมๆคอยทิ่มมือเราตลอดเวลาแล้วก็จะมีตัว เหมือนก้านที่เป็นทองแดงคอยทิ่มตำมือเราตลอดเวลาผมรู้สึกทรมานมากเหมือนทำงานโรงงานนรกยังไงอย่างนั้น เหนื่อยครับบอกเลยบอกตามตรงตอนแรกวันนี้คิดว่าจะเสร็จสักประมาณ2 ทุ่ม แต่นี่ซัดมากี่โมงแล้วก็ไม่รู้ผมว่าน่าจะสักประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วครับ
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
3 ทุ่มโอเค
โอเค นี่ไม่ออก โอเค เราก็เอาตัว top case ออก แล้วก็เอา PCB ออกมา ปึ๊บ
ต้องถอดออกหมดเลยเหรอถอดน็อตด้วยเหรอ
เออดิ
โอ้โห มาไวต้องไว โอเคตอนนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนการ lube stabilizer แล้วนะครับเป็น ชิ้นส่วนแบบนี้ ไม่รู้กล้องจะโฟกัสให้ป่ะ
ถ่ายกับกล้องไหม
โชว์ให้ดูสักหนึ่งอัน
ต้องแกะออกมาก่อน
แกะเหรอแกะเลย
มันจะแกะยากนิดนึง
โอ้เจ็บนิ้วอีกแล้ว
อ่ะ ผมจะทำตัวใหญ่ให้ดูก่อนแล้วกัน ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นตัว Lube Stabilizer ซึ่งมันก็จะมีความหนืดข้น
ตัวนี้เนื้อมันจะแข็งกว่าใช่ปะ
ใช่ นี่นะครับ แล้วก็ทำการจุ่มลงไปเลย ปึ๊บ ประมาณนี้เลย
อ๋อคือ ทิ่มลงไปในจระบีเยอะไปไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ก็ต้องอย่างนี้เลยเพราะว่า
อ๋อต้องเยิ้มๆเลยนะครับ
เยอะเลย อ่ะ ถือแป๊บหนึ่ง เพราะเราก็ต้อง lube ไปตัวนี้ก่อน ซึ่งก็ใช้ lube เหมือนเดิมก็คือ ใช้ที่ lube สวิตช์ในการ lube ซึ่งเนื้อสัมผัสมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะ lube ด้านในนี้
ได้
ข้างในนี้เราก็จะ lube สองอันด้านในทั้ง4ด้านแล้วก็ อันนี้ stem เดี๋ยวผมขออนุญาต หยิบที่จับ stem มาก่อน
ทำไมเราถึงต้องใช้ตัวจับเนี่ยนะครับเราใช้มือจับไม่ได้
เพื่อให้ง่ายต่อการ ทำงาน มันก็อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องคอยมาหนีบใช้นิ้วหนีบค่อยๆจับอันนี้ก็ ง่ายเลย จุ่มเพิ่มนิดนึง แค่นี้เลยจบแล้วเราก็ประกอบกับทำให้ครบ
อ่ะลองประกอบกลับดู
นี่
ลองลงไหมเนี่ย
ก็จะเรียบร้อย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ทุกอัน
โอเคส่วนตัวสปริงเราต้องจัดการมันยังไงครับ
สปริงเราก็จะใช้ตัวนี้อันนี้คือสำหรับ lube สปริงเราก็จะหยดเข้าไปในตัวถุงซิปล็อกนี้เลยที่ใส่สปริงไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาบีบไปงี้เลย
ใช่
โอ้
ก็ขยับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
จะเขย่าถึงไหน
อันนี้ก็ถือเป็นการ lube สวิตช์ lube สปริง เรียบร้อยทีนี้ ก่อนที่จะประกอบเราก็ต้องทำตัว stabilizer ติดกับตัว PCB ให้เสร็จก่อน
ได้งั้นเดี๋ยวเรา ข้ามไปดูตอนเสร็จแล้วนะครับไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ lube stabilizer กันเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนถัดไปก็คือเป็นการ ประกอบสวิตช์กับโชว์ให้
ก็
เพื่อนๆดู
อันนี้คือฐานของสวิตช์ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ต้องเอาสปริงและ stem แล้วก็ฝาของสวิตช์เนี่ยมาปิดประกอบเข้าไปเหมือนเดิมโดยการอันนี้ก็จะเป็นสปริงเนาะเราก็จะทำการ ใส่เข้าไปในก้านที่อยู่ข้างในของตัวสวิตช์ที่อยู่ตรงกลางเลย วางลงไป เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะ นำ stem
ตรงตัว stem ที่ใส่เข้าไปกับแผ่นทองแดงนี่ต้องตรงกันมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่ตรงกัน เวลาเรากดลงไปกลไกมันก็จะไม่ทำงานนะครับทำให้คีย์บอร์ดของเรากดไม่ติด
ถูกต้องและนี่ก็คือฝาของตัวสวิตช์เราก็จะมา ใส่ให้ถูกต้องก็คือมันจะมีฝั่งที่เป็นด้านโค้งๆเนี่ยเราต้องเอาไปอยู่ตรงตัวแผ่นทองแดง มันจะลงล็อกพอดี เนี่ย นี้ปุ๊บ
โอเค โอ้เสียงเปลี่ยนไปเลยนะครับ ลองฟังดู เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆกลับมาดูกันอีกทีตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ว่ามันจะหน้าตามาเป็นยังไงแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอเวลาประกอบกันอีกสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้จะ5 ทุ่มอยู่แล้วครับ เราลากกันมาตั้งแต่ฟ้าสว่าง โอ <laughs> เคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คีย์บอร์ดของเราเป็นหน้าตาสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ ยกมาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ คีย์บอร์ดราคา 20,000 หรือประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ ประมาณ 20,000 บาท ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ น้ำหนักหนักมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับว่า ก่อน lube และหลัง lube เสียงจะแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับ
เสียงนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราฟังเสียงเปรียบเทียบกันมาแล้ว ถ้าใครคิดว่าเสียงเพราะขึ้นก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ครับ ใครที่รู้สึกว่าเหมือนเดิมก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกๆคนที่ชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เราตั้งใจทำคลิปนี้กันมาก เราทำตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเพื่อคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะลงถัดไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่
มาช่วย
มาช่วยในการทำคีย์บอร์ดวันนี้ด้วยครับ ตอนนี้วันนี้เรามีทีมงานกันเยอะมาก ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยเนี่ย ไม่มีทางเสร็จแน่นอนครับ บอกเลย ต้องมีถึงตี 5แน่นอน
โอเค
โอเค แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากดูคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมากครับ ขอบคุณครับ เย้